เห็นคู่จิ้นคู่ใหม่ไหมยูโรเข้มเข้มยูโร
อ๋อ เห็นค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างกับการ
คือวันนั้นอ่ะมีอะไรนะ
จุ๊บถึงเนื้อถึงตัว มีคนส่งไปปะ
มีวันนั้นเขาสามอยู่เรื่องคลิป
เออ
ใน TikTok
เออ
วันนี้มีคู่จิ้นคู่ใหม่นะหนูก็บอกอ้าวเลิศอยู่แล้วคู่นี้เขามาก่อนหนูนะ
เออ
เออต้องให้คือไม่ได้ไม่ได้เราต้องหลบทางให้เขา
เออ เราเห็นมายังไงบ้างกับความสัมพันธ์ของคู่นี้
ถือว่าเป็นเรื่องปกติน่ารัก <laughs> จริงๆไม่แปลกใจเลยแต่ว่ามันน่ารักไงเพราะว่าด้วยความที่เขาว่าสนิทกันมากเขาก็เลยแบบว่ากล้าเล่นกล้าอะไรกันคือหนูว่าคือคู่จิ้นคู่นี้อาจจะแบบถูกใจชื่นชอบ
เออเออ ที่แฟนเห็นแล้วรู้สึกแบบมีจุ๊บมีอะไรเราไม่ตกใจแต่ว่าแฟนตกใจแต่เรา
ไม่ตกใจ คือเห็นเคยเห็นไงตอนแรกอะที่เอามาดูอะหนูคิดว่าเป็น story อันเก่าด้วยซ้ำหนูไม่คิดว่าลงใน TikTok
นึกว่าเคยผ่านมานานแล้วเออเออ
ใช่คือแบบมันผ่านมานานแล้วหนูก็อ๋อแล้วคิดว่าแบบว่าพูดถึงเรื่อง story พอทีนี้เขาบอกไม่ใช่เป็นใน TikTok เขาก็เปิดให้ดูเราก็อ๋อนี่เหรออัปเดตอะไรอย่างงี้ก็เห็นว่าตลกดีค่ะน่ารักดี
ลงเองด้วย แต่ว่าเบื้องหลังอะคือเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาสนิทกันมากคือถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับสองคนเนี้ยคือจะรู้ว่าสองคนเนี้ยเขาสนิทกันน่ากันมากเวลาเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เป็นอย่างเงี้ยค่ะน่ารักใช่หนึ่งเนื้อทั้งตัว
เราก็มองว่าน่ารักใช่ปะ
<laughs> ก็น่ารักดีนะใช่น่ารักดีค่ะน่ารักดี
อยากเชียร์อีกคู่หนึ่งไหมคะ
เอา
ให้มีผลงานด้วยกัน
เขาก็ไปคู่กันตลอดนะ
เออ ยอมไหมยอมไหมคู่เรา
ก็ต้องให้
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ยขอเพื่อนคืน
<laughs> ส่งมาให้เรา
<laughs> ขอนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างงี้
เออแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีก็คือปล่อยให้เป็นยูโรเข้มยูโรกันไปก่อน
ใช่อยู่เลยคือเขามาก่อนเรา
เออ
เราต้องถอยทางให้เพื่อนเขาใช่